สายสปอร์ต สายแรง ด้วยเครื่องยนต์ V6 3,000 ซีซี 367 แรงม้า ต้องไม่พลาดคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz C43 AMG Coupe W205 รถปี 18 จดทะเบียน 19 ไมล์วิ่งแค่ 35,800 กิโล ต้องไม่พลาดค่ะ รถคันนี้เจ้าของลำดับเดียวนะคะ ออกจากเบนซ์ไทยแลนด์ค่ะ มาพร้อมกันชนหน้าหลังสเกิร์ตข้างแบบ AMG ขับ 4 ล้อ 4MATIC พวงมาลัย AMG แบบสปอร์ตท้ายตัด มาพร้อมเกียร์ออโต้ 9 สปีด หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดด้วยไฟฟ้าค่ะ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่มาก ๆ เลยนะคะ ความคุ้มค่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ รวมอยู่ในคันนี้เลยค่ะ ขายเพียง 2,199,000 นะคะ และรับประกันหลังการขายแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ 1 ปีหรือ 30,000 กิโล สามารถเข้าที่ศูนย์บริการของเบนซ์ไทยแลนด์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาหาเหน่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 085 911 8619 ค่ะ